สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นเอ่อ Honda Nova tena rs นะครับผม เป็นตัวล้อแม็ก ดิสหน้าหลังนะครับผม ให้ดูโดยรวมก่อนครับ สีสันสวยงามนะครับ ล้อแม็กเดิมแท้ เครื่องสวยนะครับ คลัตช์ไม่ลื่น เครื่องดีเลยครับ ลูกเงียบ รถทะเบียนโอนนะครับ ภาษีหกเจ็ด สวย ๆ เลยครับ ล้อแม็กเดิมครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องดีครับ หัวเงียบเลย ระบบไฟติดครบนะครับ สูงต่ำนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบครับ สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด สี่ หก สี่ สอง เก้า ขอบคุณครับ